สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ครับ มื้อนี้ คลิปนี้ครับแอดมาติดตามต่อแนวทางตัวเลขของปู่ลึกลับมากครับผม นะครับ หลังจาก 782 3 ตัวแตกนะครับ งวดต่อมาครับ 78 ครับ เลขปู่ครับ แล้วล่าสุดงวดที่ผ่านมานี่ครับผม หลุดครับ <laughs> ปู่ให้50กับ55ครับ แต่ว่าเอ้าแอดแปลกใจครับ ปู่ บ่ได้เอาเลขคำนวณ ของปู่ครับ ที่ว่าเขาดีๆ เขามาต่อเนื่องนะครับ ปู่บ่ได้เอาชุดนั้นให้นะครับ ปู่ว่าได้ตัวเลขมาว่าซั่นเขามาต่อเนื่องเลยเด้ว่าซั่น นะครับ50กับ55นะครับ แต่ว่า ก็เลยว่าบ้า งวดนี้ จีมาเอาตัวเลขแนวทางของปู่ที่เป็นตัวเลขที่ปู่เฮ็ดออกมานะครับ ชุดที่ว่าได้มาทางอื่นบ่เอาแล้วครับ นะครับ ขอเอาตัวเลขที่ปู่คิดนั่นแหละ สูตรเด็ดสูตร โบราณโบราณที่ปู่ได้มาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มหมดแล้วครับ นะครับ ก็เลย อันเป็นอันที่มันเขาดีว่าต่อไปเนาะ เอาปู่ออกมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ปู่ยังไม่ได้ออกมาจากกุฏิครับผม เอาเดี๋ยวจังไหนคนนี้สิไม่ได้ทางจังไหนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปฟังจากปู่พร้อมๆกันครับผม นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
โอ้ยโทรหาปู่หลายสายดิครับ ปู่บ่ได้รับเนาะปู่เอาโทรศัพท์ไปฝากผู้ใดไว้
เอา ไว้นี่แล้ว เจ้าของก็เข้าไปสวดมนต์ในบ้านเพราะว่ามัน โยม ตายก็เลย
อ๋อ
เข้าในบ้าน
เพิ่นเสียชีวิต
จะ ออกจากทางใด มากก็ได้มาหา ไอ้ โยมอีกเขาเจ้ามาเฮ็ด บ้านไม่อีก
ครับ
มันบ่ใครได้อยู่ได้เศร้าวังหันน่ะ
ครับ ว่าอยู่ว่ามาปู่เอาโทรศัพท์ไปฝากผู้ใดไว้เนาะ
บาดนั้นมาเปิดเป็นโทรศัพท์เบิ่งเอาใจบุญก็โทรมาอันนั่นก็โทรมาเขาเจะโทรมาแต่ของบ่ได้รับจักเที่ยกันน้ำเข้าไปจังซั่นก็ต้อง
ฮะ
ปิดไว้
ค่ะ
เอาเสียงผู้หญิงที่ปู่รับ ตอนที่ผมโทรมาน่ะ
หึ
เสียงผู้หญิงรับครับ
เราไปตัวอะไร
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกว่าสั่น
โอ้
ผมก็ว่า เอ้าผู้ใดมารับโทรศัพท์ให้ปู่นะ
ผู้ใดเนาะ
เออ
ผู้ใดผู้นี่
พอโทรมาที่สอง
เออ
พอโทรมาเทื่อที่สอง หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้นะขณะนี้ครับ โอ้ยผมก็ว่า
บ่ว่า ปู่มีแต่ กดดับไว้แล้วไปเพราะว่ามัน
ครับ
งานมันนั่น พอดีกับ มื้อเช้านี้บัดก็เจ้าตักบาตรอย่างหันพอดี
ครับ
ตักบาตรอย่างหันแล้วก็ ไปสันเพี้ยนในบ้านอีกหรือบ้านนี่
ครับ
สองเฮียนพุ่นเด้ทาง ข้าอยู่นี่สองวัดไอ้ ข้าเจ้า ไปเป็นบ้านเมซี่ เราก็นี่แหละกุฏหลังนี้แหละเรามาอยู่เคยมาอยู่เมซี่บุญ
ครับ
อ๋อ
บัดนี้เราบ่มีแห้งหลายก็เลยเราเลยเข้าไปอยู่ในบ้านให้ลูกให้เต้าเขาเจ้า ดูแล
อ๋อ
เราออกจากหันก็ บ้านหลังหนึ่งอยู่หมู่14ขวม
ครับ
ทางไงพุ่นเด้
เอาบ้านง่ายปานใดค่ะ
เอาบ้านบ่มันตี สี่หมู่ก็มันก็ดี
โอ้หลายสิบ่
โอ้ตำบลบ่นี่คือเป็นหยัง
ฮะ
ตำบลอยู่บ่
ไอ้บ่อันนี้ตำบลโพนงามเด้
บ่
บ้านนี่
โพนงามอยู่ข้าง
อ่า
ครับ
ทางทางพุ่น
ตำบลโพนงามแต่ว่าบ้านนี้มี4หมู่แสดงว่าบ้านใหญ่
แม่น
อ๋อบ้านใหญ่
ประมาณจัก 200-300หลังคาน่าจะได้
โอ้ยบ่น้อยปานนั้นดอก
บ่ครับ
หาซะไปหาขึ้น
หลายคน
ไง
ไปซะ
ครับ
ตั้งแต่อยู่อันคุม ไอ้ วัดบ้านนี่ที่ข่อยไปบิณฑบาตนี่ ย่างจนว่าล่า
อืม
ไอ้ข่อยยังบ่ไปคุมทางพุ่นจักเที่ย
<laughs> ครับ
คุมทางไอ้หมู่14ให้แต่หลวงพี่กุก
ครับ เอาก็ คือที่จริงกับว่าจะมาหาปู่ตั้งแต่เมื่อก่อนนี่แหละพอดีโทรติดต่อปู่บ่ได้ก็เลยบ่กล้าเข้ามาย่านบ่เจอปู่ นะครับพอดี มื้อนี้ก็โทรมารอบแรกก็บ่ได้รับล่าสุดใจบุญโทรมา
อืม
นั่นแหละที่ปู่รับนั่นแหละครับ
วันนี้ปู่โทรไปบ่ได้รับเด้บัดนี้
บ่
โทรกลับ
<laughs> เอ้า
บัดนี้ได้กลับโทรมาอีกอืม
<laughs> บัดนี้ จังหวะแนวทางตัวเลขเนาะปู่782 3ตัวแตกงวดนั่น ต่อมา478 78เข้าเต็มๆผมจำได้ปู่บอกว่าเลขงวดนี้คือจังมันสิออกตัวเก่านี่ล่ะมันก็แม่นอีหลีแม่นความปู่
อืม แม่นออกเก่าอีหลีอยู่นี่
ออกตัวเก่าตัวของ7เอา78มาออกอีหลี
ไอ้
ไปไกลๆไปไกลๆ
หลานอยู่อัน นั่น เขาได้ เสือเนาะ โอ้ยแบบนี้ว่าไปดอกกันเมี่ยงเหนียวนะ
ครับ
เขาเคยไปเอาเพชรบูรณ์
อ่า
พุ่น
ไปเอาเลขนะ
เนี่ยเพชรบูรณ์
บุ้ย
แล้วก็ ภูทับเบิก
ปาดที่โท
พุ่นแล้วจากจันทร์จากกิโลวางไปกลับ
ครับ
ที่เป็น500กว่ากิโลเด้เขาอ่ะ
อืม
โอ้ยเข้าใจเอาแต่ปู่
เอา
เฮาว่า
เขาได้
เฮารอไก่มันบ่แม่นตัวนี้
เออ
ลงทุนงวดนี้เขาลงสมมุติว่าเขาลงทุน100,000เขาได้กำไรเป็นล้านเนาะ
บู๊ย
ตั้งแต่กี้เขาไอ้ไปขายไอ้ ซุ่มศาสตร์ซุ่มเอียงไอ้ ศาสตร์อย่างศาสตร์นี่
ครับ
นั่นแหละ บาทซุมือนี่ รถจอดไว้
ครับ
ไอ้ขี่รถเก๋งแล้ว
พี่รถเก๋งไปหาเอาเลข
โพนไปหาเลขอย่างเดียวเศร้าแล้วเศร้าขายแล้ว
<laughs> บัดนี้มาได้ตัวเลขน้ำปูบ่ไปทั้งอื่นแหละเอากับปูนี่แหละเอาดิ
ไปทางนี้อย่างเดียว
บ่
<laughs> เอาบัดนี้ปูงวดลงหันเสียดายอยู่ว่าอยู่โอ้ยปูคือเอาเลขทั้งอื่นมาฝากเนาะคือบ่ได้เลขคำนวณปูเนาะบัดนี้งวดนี้ปูคำนวณไป
คำนวณแล้วตัวนี้อ่ะ
นี่บอกครับปู
แมน
ครบแล้ววันนี้ครับ
ครบแล้ว
แต่ว่าเลข
แต่ว่าไอ้ โค้งสุดท้ายนี่ ท่านได้เฮ็ดเบิ่ง มันติด ได้ตัวใดตัวเก่าตัวหยังเดี๋ยวค่อยดิ ไอ้ สุโทรไปบอกดอก
อ๋อเอา
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายบ่ปูให้ว่าแสดงว่ามันยังบ่ทันจบตัวนี้ สิมีคำนวณเพิ่มอีกบ่ครับนี่จังได
ที่คำ บ่ทันได้คำนวณนะ เพราะว่า มันค่า ยุงน้ำมันทางในบ้านนี่
ปูมีเลขฝันอยู่บ่
อ๋อ
เอาตั้งแต่ปูไปพาหัวมานี่ฝันบ่เป็นเลย
อ่า
อันที่ไปนอนอยู่น้ำ ข้างศพคนตายก็บ่มีฝัน
เออมีซีดีติ
บ่
เอาบาทนี่เนาะปู สำหรับเลขปูงวดนี้คืออันนี้คือแสดงว่าคำนวณบ่ทันจบอันนี้คำนวณ เบื้องต้น
แม่น
คำนวณ ต่องวด
แม่น
แสดงว่าต้องมีอย่างอื่นมาประกอบอีก
โค้งสุดท้ายบ่ทันได้คำนวณ
ครับ ปานี้ เลขปูตอนนี้เนาะครับเนาะมีนี่ที่ปูเขียนไว้ให้155กับ150เลข3ตัว
แม่น
เลข2ตัว56 76 96ตัวนี้นี่2ตัวนี้
แม่น
เป็นเฉพาะบนหรือเฉพาะล่างหรือว่าทั้งบนทั้งล่างครับปู
บนล่างเลย
บนล่าง
แม่น บนล่าง
เขียนไว้ก่อน
เขียนไว้โลดเด้
บนล่าง
บนล่าง
บนล่างเนาะปูเนาะ
แต่ว่า เน้น6ตัวเดียวเด้ตัวเดียวเด้ วิ่งคันวิ่งคันปุ่มมักวิ่งว่า
วิ่ง6บ่ครับปู
6ตัวเดียว
วิ่งหกตัวเดียว
โอ้เดี๋ยวปูบ่ได้เขียนไปตัวนี้เดี๋ยวเขียนเพิ่มเด้อวิ่ง6นะครับเด้อ วิ่ง6
เพราะว่า มันจื้อได้อยู่เพราะว่า6นี่มันมาแห้งนะ
6เด่นมากมันบ่ครับปูงวดนี้
แม่น
6เด่นมาก
คันผู้มักวิ่งว่างวดว่างหันเงิน เขาเจ้า เครื่องไปยากน้ำ หลานอยู่กรุงเทพ ก็เลย บ่ถือหลายคนตัว
ครับ
ยากน้ำไปงานศพเขาเจ้า หลานตาย
ครับ
ไปได้ค่ะเด้อ
อ๋อ155กับ150เลข3ตัว นะครับส่วนเลข2ตัวมี56 76 96วิ่งเม็ดเดียว6เด่นมากปูวา นะครับ6เด่นมาก บัดนี้
เจ็บไปเด้อ
ตอนนี้ท่านได้มีตัววงไปครับปู
ยัง
เจ็บหน้าจอไปเด้อค่ะ
ยังมันบอกครับ
ไอ้มีตอนโค้งสุดท้ายนี่แหละเดี๋ยว ก็ดีพลิกไปหาดอก
อ๋อแต่ว่าสังเกตนะครับสังเกตเบื้องว่าตัวเลข3ตัวกับเลข2ตัวนี่บ่คือกันเด้ เลข3ตัวเนี่ย มี1มี1มี5นะครับ155กับ150แต่เลข2ตัวนี่ติด6ครับ56 76 96นะครับ6สีมาล่างบ่จักหรือว่า3ตัวทั้งเทิงจะตัดหางไปลงล่างส่วน2ตัว
แต่ว่าอาตี ดำหัวน้ำเด้หกดำหัวนี่เป็นเก้าเด้
อ๋อ
อ๋อ
6กับหัวจังสิบ่ครับปู บ้ามันสิมาจะบ่เก่างวดนี่แหม่
เป็นไรมาสุอย่าง
เนาะ
มันก็บ่เนี่ยเพราะว่าหกกับเก้านี่มันตัวเดียวกันนะ
ครับ91มันมางวดก่อนงวดที่ผ่านมาบ่มาก็เลยเก่าแต่ว่าเลข0นี่บ่มาหลายงวดแล้ว นะครับเลข0บ่มาหลายงวดแล้ว
อาจจะ มางวดนี้ก็บอกว่าถือเด้ศูนย์
ครับเนี่ยเด้ปูยังมีอยู่เนี่ยครับ 150
มัน มาแห้งอยู่เด้ศูนย์
0ก็แห้งล่องจาก6บ่ครับปู
แม่น
แต่ว่า6ของปูเด่นสุด เนาะ ตัวเด่นสุดของปู6โอ้0มาล่องจาก 6
แต่ว่า
6 9 6
ศูนย์มานี่04 05 04 05สองตัว
นี่แหละปูหาศูนย์ปูเขียนไว้ให้อยู่ครับนี่
อัน
ปูจับไว้ให้อยู่
นี้
แสดงว่าถ้าศูนย์มานี่ในนี่มีศูนย์ตัวเดียวคือ150จับใส่เลย10กับ50
แล้วแต่ว่าเฮามัก
ครับแล้วแต่สิมักเนาะ
คือว่า
เอาจังไดกับมาลุ้นกันล่องเบิงแต่ว่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายปูจังค่อยสิเน้นให้
แม่น
ตอนนี้ยังบ่ทันเน้น
เดี๋ยวตีพลิกไปหาดอก
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้มันกะเพิ่งจะวันที่23เนาะครับปู่เนาะ
อืม
ยังอีก 7-8 มื้อพุ่นนะครับ
ยังอยู่หลายมือดอก
ครับเนี่ยโอ้ยผมเคยเขียนพศผิดเนาะบาทนี้เบิ่งดู
ฮะ
65ว่าซั่น
สิบ่ออกตัวนี้ซะบ่บาทนี่
เอ้า
อีหยังเนาะฮะนี่เนาะ
เขียนไม่เขียนยังก็เป็นจังซั่นติ
ฮะ
ตุลาติ
เขียนอันนั้นแม่
ตุลา65พันนะ
มัน66 แต่นี่ปู
บุ๋ย
มัน66แต่นี่เดี๋ยวนี้นะ
ป้าดฮอดเข้า กันยาตุลาแล้วปกติสิบ่เคยเขียนพศผิดมาโดนขนาดช่วงขึ้นเริ่มต้นปีใหม่
ฟังเด้อเลขเมื่อภาพไปนี่มันเปลี่ยนไปเรื่อย
นี่สิ
หกกะ
<laughs> โอ้ย
เดือน 1 65
เอา
6 66ด้วยครับเด้อบ่แม่น6 5เด้อ1ตค66เด้อครับงวดนี้ โอ้ยเนาะคนมีโชคก็ได้เริ่มจะสับสนในชีวิตแล้ว <laughs>
เขียนไม่ก็จึง
อ่ะ โอเคครับผม
เออ
บอกเพิ่นแล้วล่ะ
ค่ะ
เอากระสั่งกระสิ
ได้เวลาไป
ครับกระสิรบกวนปูสามีเนาะครับปู
ค่ะ
เออ
เนาะขอบคุณปูหลายๆครับผม
สาธุสา